ประมูลเลข ทะเบียนรถ
ค่ะ เลขสวย
สวยพิเศษ
ค่ะ
สวยพิเศษ กรมการขนส่งทางบกเมื่อวานนี้จัดประมูลเลขสวยลักษณะพิเศษครั้งที่แปดเกือบร้อยหมายเลขนะ
มีเลขในกลุ่มซุปเปอร์พรีเมียมด้วยนะคะ อย่างเช่นขยัน เก้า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  ลาภ แปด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  ยอด เก้าเก้าเก้า
เห็นว่ามีการแข่งกันดุเดือดเข้มข้นเช่นเลขสำเร็จหนึ่ง
ค่ะ อันนี้เป็นสวยพิเศษระดับโกนะคะ เคาะราคามากกว่า สองร้อยสิบสอง ครั้ง ปิดราคาอยู่ที่ ห้าล้านสี่หมื่น บาท อื
เอาลดราคาเท่าไหร่เนี่ย
ม
เอาทะเบียนราคาห้าล้านสี่หมื่นไปติดเนี่ย
ห้าล้าน ค่ะ
สำเร็จหนึ่งอันนี้คงจะคิดถึง อักษรมงคลว่าเป็นความสำเร็จ
อืม
เอาลองไปดู บางคนแนวชอบแบบนี้ สามล้านสี่หมื่นไม่ธรรมดานะ
ค่ะ
สบายหนึ่ง
สบายหนึ่ง ใช่
มั่นคงหนึ่ง
สามล้านสี่หมื่นเหมือนกัน
ศักดิ์สิทธิ์หนึ่ง
สามล้านสองหมื่น
เฮงรวยเจ็ด
เฮงรวยเจ็ด สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่น
ทั้งเฮงทั้งรวยเลยใช่ไหม
ค่ะ
ลาภแปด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 
สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่น
ยอดเก้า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 
หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น
มังกรห้า
ล้านเจ็ดค่ะ
ปีนี้ปีมังกรใช่ไหม
ค่ะ
เย็นอันนี้ทำไมถึงชอบคำว่าเย็น
เก้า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  อยู่เย็นเป็นสุขมั้งคะ
อ๋อหนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น
ค่ะ
ขยัน
เก้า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  หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเหมือนกัน
อันนี้ดี คือมันต้องเป็นกริยาคือการกระทำจะได้นำมาซึ่งความสำเร็จขยัน
ค่ะ ขยัน
อ่ะบอกตัวเองว่าขยัน
ค่ะ
กุศล
ก็หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นค่ะ
อันนี้แปลกมาลี
แปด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  หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเหมือนกัน
สิริมงคลเก้า
วันนี้ก็สวยนะคะ ล้านสี่
ฮะหมวยสนใจไหม
สนใจค่ะ แต่ไม่มีเงินไปประมูล
อ่าต้องซื้อรถราคาเท่าไหร่
ค่ะ
รวยสาม
ล้านสอง
อ่ะ นี่เขาประมูล โอ้โห
ค่ะ
เอ่อ ยังไงดี เอออ่ะ
อันนี้สวยมากเลยค่ะ
ท่านผู้ชม
อืม
<laughs> ว่า